คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป VIP ประจำวันที่ 8 เดือน 8 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยสำหรับกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ เป็นคลิปเฉลยนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้เนี่ยก็ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับและตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ เราจะซื้อวันไหนเมื่อไหร่พร้อมวันไหนเราก็ซื้อวันนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ความสมัครใจของสมาชิกอยากเล่นวันไหนก็เล่นวันนั้นนะครับ เพียงในราคาแค่ 15 บาทต่อวันเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยจำนวน 5 คู่ต่อวันนะครับ ก็เป็น VIP 1 2 3 และพี่เสือที่มีผลงานที่ดีที่สุดสำหรับ ในกลุ่มนะครับ ก็ และขณะนี้เนี่ย ทางเราเนี่ยได้เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ และในเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย ทางเราจะได้เข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บเพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ พร้อมวันไหนเราก็ใช้วันนั้น ถ้าเราไม่พร้อมเราก็ไม่จำเป็นต้องกดซื้อก็ได้นะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางเราเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะ สมาชิกก็สามารถซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็แอดไปเลยนะครับ @over 168 @over 168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลโปแลนด์ D3 นะครับ เตะเวลา 4 ทุ่ม คู่ระหว่าง KSDI Onovia เนี่ยดิไกโอโนโวเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนเออร์ซุสวอร์ซอนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดเนี่ยตั้งแต่ วันที่ 16 เดือน6เนี่ยจนถึงวันที่ 18 เดือน 8 ปี 2021 เนี่ยก็ชนะไป 2 ครั้งนะครับ เสมอ 3 ครั้งก็ยังไม่แพ้ใครเลย กดประตูคู่แข่งไปถึง 11 ลูก เสียถึง 5 ลูกนะครับ และมีประตูครึ่งแรกเนี่ย 4 นัดนะจาก 5 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยเออร์ซุสวอร์ซอเนี่ยย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะไป 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้งและแพ้ 2 ครั้งนะครับ ตั้งแต่เดือนที่ 6 จนถึงเดือนที่ 8 นะปี 2021 เนี่ยก็กดประตูคู่แข่งไปถึง 8 ลูกนะครับและเสียถึง 7 ลูก และมีประตูในครึ่งแรกเนี่ยทั้งหมด 3 นัดนะครับ จาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันทั้งหมด 5 นัดนะครับเป็น KSDI Onovia น่ะชนะไป 2 นัดนะครับเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัด และยิงประตูกันครึ่งแรกเนี่ยไปทั้งหมด 4 นัดนะครับมีอยู่ 1 นัดเนี่ยที่จบเสมอ 0-0 นะนัดนั้นเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับและ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเวลาเจ้าบ้านเฝ้าลังเจอเออร์ซุสเนี่ย ก็ยิงครึ่งแรกทั้ง2นัดนะครับบอลคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผลสกอร์ที่เจอรวมกันออกมาเนี่ยจะเกิน2ลูกบ่อยมากๆนะครับ และราคาวันนี้นะเปิดมานะให้เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.78 ให้รองทีมเยือนจ่ายน้ำ 1.03 นะครับส่วนราคาสกอร์สูงเนี่ยเปิดมา 2.75 นะครับจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.98 นะครับส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ 1.53 ให้พูเสมออยู่ที่ 4.00 และให้ทีมเยือนชนะเนี่ย 4.75 นะครับซึ่งราคาพูเนี่ยบ่งบอกแล้วว่าภาษีของเจ้าบ้านเนี่ยดีกว่าชัดเจนอย่างมากนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายชนะราคาแบบนี้ไปได้นะครับถ้าเราดูจากราคาพูตรงนี้นะครับและราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ยังให้เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกเหมือนเดิมนะครับจ่ายน้ำ 0.80 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ 1.0 พอดีนะครับส่วนราคาสูงเนี่ย สูงต่ำเนี่ยก็อยู่ที่ 2.75 ลูกนะครับจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.98 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.57 และให้พูเสมอขยับขึ้นไปเป็น 4.20 และให้พูหลังบ้านชนะ 4.50 ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านเอามากๆนะครับเหมือนจะปิดทางผู้มาเยือนอย่างเต็มตัวเลยนะครับแทบที่ จะหมดโอกาสเลยนะครับ ถ้าเราดูจากราคาและดูจากราคาพูเนี่ยเจ้าบ้านไม่น่าจะพลาด3แต้มนะครับแต่เราห้ามลืมไปเด็ดขาดว่าบอลที่ต่อครึ่งควบลูกเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยพลิกล็อกได้หมดนะครับสำหรับราคาแบบนี้ดีไม่ดีเนี่ยหลังบ้านอาจจะยิงก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าโลกของฟุตบอลเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยผมวิเคราะห์ตามราคาที่เปิดออกมานะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ย เปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายสูง 1.03 จ่ายต่ำ 0.73 นะครับและแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านมาต่อปปนะครับจ่ายน้ำ 0.76 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ 1.0 เต็มพอดีนะครับส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกเนี่ยวันนี้เปิดมาอยู่ที่ 2.19 เท่านั้นและให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 2.25 และให้พูหลังบ้านชนะ ครึ่งแรกอยู่ที่ 4.55 นะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ย กดประตูคู่แข่งเฉลี่ยนัดละ 2.2 ลูกเลยนะแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยนัดละ1ลูกนะจาก5นัดหลังสุดเนี่ยส่วน5นัด และส่วนสถิติ5นัดที่เจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยยิงประตูครึ่งแรกเนี่ย4นัดเลยนะครับแล้วก็กดประตูครึ่งและกดประตูคู่แข่งเนี่ยไปถึง12ลูกนะเสียถึง6ลูกนะสถิติ5นัดที่เจ้าบ้านเล่นในบ้านนะครับส่วนสถิติการเยือนของหลังบ้านเนี่ย5นัดที่ออกไปเยือนเนี่ยมีประตูครึ่งแรกให้เห็นถึง4นัดนะครับและกดประตูคู่แข่งเนี่ยไปถึง11ลูกเสียถึง4ลูก4ลูกเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะของพูที่เปิดมาคือมั่นใจว่าเกมจะต้องเป็นฝ่ายเจ้าบ้านเนี่ยที่จะต้องเดินหน้าเปิดเกมใส่หลังบ้านอย่างแน่นอนครับและจะต้องมีผู้ชนะสำหรับนัดนี้นะครับเพราะการจ่ายค่าน้ำออกมาแบบนี้เนี่ยการจ่ายพูเสมอออกมาแบบนี้เนี่ยผมมองว่าลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้ง2ฝ่ายนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุตบอลโปแลนด์ D3 นะครับ KSDI Onovia เนี่ย DI Onovo เนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนซุดวอซอนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ตามกระแทกครึ่งหลังทันทีส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over ที่เดียวเท่านั้นครับส่วนใครที่อยากได้ทัศนะแบบรายวันเราก็มีให้นะครับ5คู่ต่อวันนะครับก็แอดไปเลย over 168 @over 168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็พี่หมาก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ